การมีความรู้สึกนึก
เอาไปนี่คือจิตอาสาที่เพิ่นมาทำงาน
จะต้องสงบ
เล่า
ทำสติให้สงบเสมอ
เมื่อยบ่มา
การยืนการเดินการนั่ง
นั่น ทำงานจิตอาสาตรงนี้เมื่อยบ่
ก็บ่ค่ะบ่ค่ะมีความสุขดีที่ได้บำเพ็ญประโยชน์
นี่เมื่อพิจารณาดูแล้วก็เหนือผืนนั้น
ให้โรงเรียนให้น้องๆเพิ่นก็มีความสุขค่ะก็เมื่อยนิดหน่อยละค่ะแต่ว่าก็พอเห็นงานออกมาดีแล้วก็เซาเมื่อยค่ะ
เดินก็เท่า ยืนก็เท่า
เป็นลมหายใจเติมไฟที่ว่าหมด
ผู้ชาย
ผ่านจากวันวานก็ยังหวานได้เริ่มต้นวันใหม่
คุณยายอยู่บ้านนี่บ่เนาะ
ไกลเท่าไหน
บ้านนี่บ่
ก็อยู่
มาขอ
ใจตัวใคร
ถ้าว่านักปฏิบัติ
สัมภาษณ์เพียงในความรู้สึก
การยืนการเดิน
ที่มีงานในมื้อนี้เกิดขึ้น
อยู่กันได้ก็ด้วย
จะไหน
เพิ่นมาเฮ็ดโรงเรียนให้ความรู้สึก
ฝัน ทุกชนทุกชั้นต่างก็เป็นทั้งนั้น
จะยืนให้สงบแบบขนาดยืน 5 นาที
ดีใจ
ดีใจ
นอน
ภูมิใจที่พวกอาจารย์มาสนับสนุนเด็กน้อยนักเรียนนะคะ
อาตมา ก็มานั่งคิดพิจารณา
มาซอยเหลือ
นักเรียนมาค่ะพวกไม่ออกก็ได้มาพวกญาติธรรมทั้งหลายก็ได้มาร่วมก็ดีใจ
อะไร อย่างนี้คนนี้ทำให้ทำอย่างนี้ อาตมาพยายามจะคิด
อย่างยิ่งพุ่นละอาจารย์
หลายๆ
มันไม่
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ว่าปลื้มอกปลื้มใจเพราะว่าเห็นพระอาจารย์มาหลายก็ดีใจ
ดูแล้วมันไม่ถูก มองจากหน้ากับแกกับมือมันไม่
เพิ่นมาหลาย ใจหลาย
อย่าได้มาห่างการงานอย่าให้ติดอย่าให้ขาดทั้งนั้น
แล้วมาปริยายสงบ มาความ เรา
รักใคร
ตก
ก็ให้รักกันได้นา
คือเมื่อนั่นยืน ฮะอะไรบอก เป็นไรมา งานใส่งานอันนี้
ที่
เดียวกันมาพอกันเลย
บ่ทำเมื่อยบ่ยังบ่
ตรงนี้ก็
ไม่เมื่อยค่ะ รู้สึกดีค่ะ มีความสุขค่ะ ได้มาทำบุญค่ะ ค่ะ
อยู่แบบนี้ มันก็ถูก
หนูก็ได้มานอนอยู่นี่2 คืนเลยนะคะ ค่ะ
ก็
นอนกับ
ดีนอนกับพระบ่มีผีมาใกล้
และความหวังดีไมตรีมาให้
ใช่ค่ะว่าหนูมากับพระค่ะ จะตัวแล้วจะตัวแล้ว
ฝากเป็นกำลังใจเป็นลมหายใจเติมไฟที่ว่าหมด
ค่ะ
ผ่านจากวันวานก็ยังหวานได้เริ่มต้นวันใหม่ ไปได้ไกลเท่าไหนก็อยู่ที่ใจตัวใครกำหนด คนเราอยู่กันได้ก็ด้วยฝัน ทุกชนทุกชั้นต่างก็เป็นทั้งนั้นใครจะเติมพลังให้ฝันได้มากกว่ากัน อยากให้คุณได้สมดังที่ฝัน ฝันอะไรให้ใครก็ตาม อยากให้คุณได้สมดังที่หวัง ตั้งใจไว้ทุกประการ โรคภัยก็ อย่าได้มาผ่านการงานอย่าให้ติดอย่าให้ขาดทั้งนั้นรักใคร ก็ให้รักกันได้นาน โรคภัยก็อย่าได้มาผ่านการงานอย่าให้ติดอย่าให้ขาดทั้งนั้นรักใครก็ให้รักกันได้นานๆอยากให้คุณได้สมดังที่ฝัน ฝันอะไรให้ใครก็ตาม อยากให้คุณได้สมดังที่หวัง ตั้งใจไว้ทุกประการ โรคภัยก็อย่าได้มาผ่านการงานอย่าให้ติดอย่าให้ขาดทั้งนั้นรักใครก็ให้รักกันได้นานๆอยากให้คุณได้สมดังที่ฝัน ฝันอะไรให้ใครก็ตาม อยากให้คุณได้สมดังที่หวัง ตั้งใจไว้ทุกประการ โรคภัยก็อย่าได้มาผ่านการงานอย่าให้ติดอย่าให้ขาดทั้งนั้นรักใคร ก็ให้รักกันได้นานๆ